เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้าตรวจสอบทำประวัติซากกระทิงที่ถูกยิงตายในพื้นที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ ขณะที่ตำรวจนั้นระบุว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราชทำประวัติซากกระทิงเพศผู้อายุประมาณ เจ็ด ปี น้ำหนักประมาณ แปดร้อย กิโลกรัม ซึ่งถูกยิงตายด้วยปืนลูกซองภายในสวนปาล์มน้ำมัน ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้ นายเมธีมีชัยผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราชเปิดเผยว่ากระทิงตัวนี้ออกจากฝูงในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนจะอาศัยอยู่ภายในป่ารอยต่อระหว่างจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงานานกว่า แปด เดือน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้พยายามติดตามมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมแจ้งประชาชนอย่าทำร้ายกระทิง ขณะที่ตำรวจภูธรปลายพระยาเข้าสอบสวนนายสุภชัยชุ่มใจ ชาวบ้านที่พบกระทิงถูกยิง ให้การว่าถูกเพื่อนบ้านชักชวนให้ไปช่วยบรรทุกเลียงผาค่ะแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุกลับพบว่าเป็นกระทิงจึงรีบเข้าไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ต่อมาตำรวจอีกชุดเข้าตรวจสอบบ้านของผู้ต้องสงสัย แต่พบว่าหลบหนีไปแล้ว จึงเตรียมขออนุมัติศาลจังหวัดกระบี่ออกหมายจับในข้อหาล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต